ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันพุธที่ 19 ครับ เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ มื้อนี้แอดมินก็ได้มาหาเห็ดกับอาจารย์ครับ อยู่วัด บ่เป็นวัดครับ อยู่เทิงเขาภูพาน เทือกเขาภูพาน อยู่อุทยานภูผาเหล็กครับ อุทยานภูผาเหล็ก มื้อนี้แอดมินก็สิได้พาหาเห็ดครับ มาหาเห็ดกับอาจารย์ มากินข้าวป่ากับซุมญาติธรรมเพิ่นครับ หาเห็ดครับ หาเห็ดไข่นำกันครับ เขาเจ้าว่าเห็ดออกหลายครับ มื้อนี้ก็เลยพากันมากินข้าวป่ามื้อนี้ครับ หาเห็ดนำกันครับ แอดมินก็สิได้พาหาเห็ดไข่ครับ นั่นครับ เห็นแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ เห็นแล้วครับ เห็นดอกหนึ่งแล้ว เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ ชมเห็ดไข่นำกันครับ อยู่ภูเขาใหญ่ครับ เพิ่นว่าอยู่ฟากภูหน่วยนี่ก็อยู่ฟากบ้านดินจี่โพนแพงครับ อยู่ฟากบ้านดินจี่โพนแพง อยู่ฟากบ้านโคกสนาม อยู่ฟากบ้านโคกสนามมาครับ ดอกใหญ่ครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ อยู่ฟากบ้านโคกสนาม ฟากบ้านดินจี่โพนแพงมาครับ ภูผาเหล็ก เทือกเขาภูพาน อยู่อุทยานเสือ อุทยานภูผาเหล็ก อุทยานภูผาเหล็ก เทือกเขาภูพานครับ แอดมินก็พาหาเห็ดครับ บางหันก็เก็บไปแกงแล้วครับ ชุดหนึ่งแล้ว <coughs> ยังพ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ <coughs> ครับ พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เก็บเห็ดไข่นำกันครับ เก็บเห็ดไข่นำกันครับ <coughs> แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาชมนำกันครับ เห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่ครับ อยู่เทิงอุทยานภูผาเหล็กครับ ฟากบ้านดินจี่โพนแพงครับ ฟากบ้านโคกสนามมาครับ มื้อนี้ก็แอดมินก็ได้มาหาฮูเจ้าแม่ทองดำนำ ถ้าหากเห็นฮูเจ้าแม่ทองดำก็ว่าสิมาเอาวันที่ 1 นี่แหละครับ สิได้พาท่านผู้ชมมาเอานำกัน มาลุ้นนำกันครับ ก็หาไปเรื่อยอยู่ครับ แต่ก็เห็นแล้วฮูหนึ่ง พ่อใหญ่ว่าเห็นฮูแล้ว เห็นฮูเพิ่นแล้ว เพิ่นสิพามาเอาวันที่ 1 จังมาลุ้นนำกันครับ งวดบางหันหลุดไปก็คงสิบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ให้กำลังใจกัน ผู้ถูกก็ถูก ดีใจนำครับ ก็ งวดถือกงวดบ่ถือกพ่อใหญ่เพิ่นว่างวดนี้มีงวดนี้บ่ถือกว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า มีงวดนี้ละบ่ถือกว่าซั่น ถือกมากก็หลายงวด เพิ่นว่า มาขอนำเจ้าแม่ทองดำอยู่ ด้านแม็กเพิ่นก็ได้ รถเก๋งเป็นคันเหมือนนี้ครับ เพิ่นซื้อหลายครับเพิ่นว่าเพิ่นได้ ออกรถก็ย้อนเจ้าแม่ทองดำนี่ละเพิ่นว่า เดี๋ยวแอดมินก็สิพาขึ้นไปรุ่นอีกอยู่ครับอยู่ทั้ง ด้านแม็กครับ พ่อใหญ่ก็ไปเก็บเห็ดจังซี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่า พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปพ้อหลายฮู้อยู่ เดี๋ยวคลิปหน้า แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมไป รุ่นน้ำกันครับพ่อใหญ่อยู่เทิงพุ่นล่ะ ด้านแม็กครับหม่องเพิ่นพ้อไว้ งวดหน้าคงสิบ่พลาดเนาะครับ งวดนี้หลุดไปพลาดไปก็คงสิบ่เป็นหยัง สู้ๆครับสู้ไปน้ำกันครับ ให้กำลังใจกันครับ แอดมินก็สิพาไปส้ม ไปรุ่นน้ำกันฮอดมือครับ มือนี้ก็มากับพ่อใหญ่มาหาเห็ด ก็มาหาฮู้เพิ่นอยู่พี่ละฮู้เจ้าแม่ทองดำ เพิ่นก็พ้อไว้อยู่ แล้วก็ติแปลวได้หลายทีหลายทางละ บางเทียเขาถือกัน เขาตัวเดียวกัน ก็ตีเล่นเน้นหนักๆเลย พ่อใหญ่เพิ่นถือมาหลายงวด พ่อใหญ่ <coughs> ครับถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องสังวาลงานปั้น กดไลค์กดแชร์กด ตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ช่องสังวาลงานปั้น กลับลงไปนี่ก็ดีปั้นแต่งหน้าพระอีกครับไปแต่งหน้าพระ พระอยู่บ้านดงตาวครับ เพื่อเก็บรายละเอียด ไปรุ่นน้ำกันครับลงไปนี่ไปรุ่นน้ำกันครับหน้าพระเพิ่นสวยงามส่ำใด ผู้อยากส้มก็อยากส้มครับ ผู้อยากส้มเพิ่นก็ทักทายเข้ามาว่าเฮ็ด คือนานเฮ็ดหน้าเพิ่นแท้ว่าซั่นอยากเห็นรอยยิ้มเพิ่นพระโอษฐ์รอยยิ้มเพิ่นนั่นพระโอษฐ์เพิ่นตี แย้มซ้ำใดว่าซั่นเขาเจ้าว่า อยากเห็นพระโอษฐ์เพิ่นเด้ว่าซั่นที่ยิ้มแย้มแจ่มใสส่ำใดน้อว่าซั่นบอกสั่งแอดมินก็เดี๋ยวแอดมินก็สิได้เฮ็ดให้ งามๆยิ้ม คือจังเขาเจ้าทักมาอยากให้เห็นผมก็สิเฮ็ดให้เห็นเนาะครับ ไปส้มน้ำกันไปรุ่นน้ำกัน เพราะว่าเคยปั้นมากก็หลายตัวหลายแล้วก็คง ก็ ยิ้มอยู่สวงครับ ไปปั้นมาอยู่สุหม่อง สุบอน หน้าตัก5 เมตรจาก5 เมตรลงมาครับหน้าตักครับ หน้าตัก5 เมตรลงมา ปั้นได้ครับพญานาค เจ็ดเศียรเก้าเศียร เป็น12ราศีเป็นนักสัตว์ เป็น พระ เฮ็ดได้ปั้นได้หมดทุกอย่างครับ ก็อาจจะมีแนวยากอยู่กับว่าจักอาจจะมีอยู่แนวบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็มีครับ แต่ว่าเคยเฮ็ดมากับพญานาคเป็นพระ เป็นสัตว์12ราศี เป็นฤาษีเป็นแม่นางธรณี เป็นปู่ศรีสุโธ เป็น พระเป็นนี่แหละครับ สัตว์ต่างๆ เป็นต้นไม้เสาสี่เหลี่ยมปั้นเป็นต้นไม้ครับ เสาสี่เหลี่ยมมา ปั้นเป็นต้นไม้ก็ได้ครับ หรืออยากได้ต่อใหญ่ๆ ต่อไม้ เสาสี่เหลี่ยมหนาหาเฮามาเป็น แปร ปั้นเป็นต้นไม้ก็ได้ครับ เฮ็ดให้ได้ แอดมินก็ปั้นให้ได้ ถ้าหากถูกใจจัง ติดต่อแอดมินครับ เบอร์โทรก็0917123609 เบอร์2 0991239860ครับ เบอร์2ครับ 0991239860 เบอร์2ครับ ถ้าสนใจครับ แอดมิน เฮ็ดให้ได้หลายอย่างครับ ถ้าสนใจครับ สอบถามติดต่อสอบถามกันได้ครับ เป็นปั้นพญานาค เป็น เจ็ดเศียรเก้าเศียร ปั้นได้อยู่บันไดภูสิงห์ผู้ อยู่วัดพุทธาวาสภูสิงห์ครับอยู่วัดพุทธาวาสภูสิงห์ ฝีมือของแอดมินครับ หากว่าแอดมินที่เฮ็ดได้แท้ว่าน้ออยากเห็นฝีมือหม่องปั้นไว้ก่อนเด้อยู่หม่องใดน้อสวยงามบ่น้อก็อยู่ บันไดภู สิงห์ล่ะครับอยู่วัดพุทธาวาสภูสิงห์ครับ อยู่เชิงบันไดทั้งใต้หกเศียรเจ็ดเศียรทั้งใต้เจ็ดเศียร ทั้งเทิงกับเก้าเศียรครับ ประตูแม่ค่าสวรรค์ก็ได้เฮ็ดครับ12นักษัตร12ราศีอยู่เทิง ทางสถานีวิทยุเพิ่นก็ได้ ไปปั้นไว้ครับ12นักษัตร <coughs> ครับถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มาเก็บเห็ดนำกันครับ ได้เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็หลายครับอยู่นี่ครับ ส่วนหนึ่งก็เก็บไปไว้ รถแล้วครับสุด คลิปที่สองผมก็ขึ้นมาเลาะบางอีกก็ยังได้อีกอยู่ครับ คลิปแรกก็เอาไปแกงแล้วครับ แกงให้อาจารย์สัน เพิ่นมาสันเขาปลามือนี่ครับเพิ่นสันแล้ว คลิปแรกก็สันแล้ว คลิปที่สองผมก็ขึ้นมาเลาะอีกก็ยังได้อีกอยู่ครับ บ่ไกลหมองสถานที่จอดรถครับ กินข้าวแล้วบางหันผมก็ย่างมาเลาะอีกก็ยังได้สองดอกอยู่ครับ อยู่วัด อยู่ที่สถานที่ อุทยานภูผาเหล็ก อุทยานภูผาเหล็ก ฟากบ้านดินจีโพนแพงครับ สถานที่หม่องแอดมินมาอีกก็อยู่ภูเขาสูง ภูเขาใหญ่ ภูเขาสูง สองอย่างเพิ่นเรียกภูเขาสูง ภูเขาใหญ่ อุทยานภูผาเหล็ก แอดมินมาขณะนี้ก็อยู่เทิงพี้แหละครับ เทิงภู ยังทันได้กลับอยู่ครับ แอดมินสิพาไปลุ้นหน้าองค์ปู่ใหญ่อยู่พุ้นละ อยู่บ้านดงตาวอีก กลับไปนี่ครับ คอยติดตามคอยชมแอดมิน ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดกระดิ่ง กดตะไคร้ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์แอดช่องสังวาลงานปั้นด้วยครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป แอดก็สิได้พาท่านผู้ชมไป <coughs> ชมหน้าปู่ใหญ่พุ้นละ อยู่บ้านดงตาวครับ กลับลงไปก็สิได้พาไปลุ้นหน้ากัน ไปลุ้นหน้าว่าเพิ่นสิยิ้มส่ำใด พระโอษฐ์เพิ่นสิยิ้มแย้มแจ่มใสส่ำใดก็ไปชมนำกันครับ กลับลงไปนี่ครับ ขอติดตามในคลิปต่อไปครับ แอดมินก็สิได้เฮ็ดให้ท่านผู้ชม ปั้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าถ้าหากสวยงามส่ำใดก็ ถ้าหากถูกใจฝีมือของแอดมินก็ขอให้ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรก็ 0917123609 0991239860 เบอร์ของแอดมินครับ ถ้าถูกใจไปลุ้นนำกันครับ องค์ปู่ใหญ่อยู่บ้านดงตาวครับ บางเทื่อว่า โอ้ อยากได้พระใหญ่ใส่วัดเด้ ว่าก็ติดต่อผมได้ครับ แอดมินนี่ปั้นให้ได้จากหน้าตัก 5 เมตรลงมาครับ ปั้นให้ได้จากหน้าตัก 5 เมตรลงมา ราคาส่ำใดก็จั่งต่อรองกันได้ครับ <coughs> ขณะนี้ก็อยู่เทิงพี้ละครับ อุทยานภูผาเหล็ก <coughs> ขณะนี้ก็ซุมอาจารย์เพิ่นก็นั่งพักผ่อนอยู่ครับ ฉันข้าวฉันเพลแล้ว ฉันเที่ยงแล้ว ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนี่แล้วครับ ช่องสังวาลงานปั้น ช่องสังวาลงานปั้นครับ จี่เห็ดไข่ตำแจ่วกันครับ แลง เก็บมาคลิปแรกก็แกงหมดแล้วครับ กินข้าวแล้วเลยขึ้นมารออีกยังได้อยู่ครับ ไปรอใกล้ๆหม่องนั่งนี่ละ หม่องกินข้าวนี่ละ ใกล้ๆนี่ละครับ สถานที่หม่องเก็บเห็ดก็ดีครับ อยู่ใกล้หม่องกินข้าวนี่ละ ย่างขึ้นมาหั้นก็ได้อีก ชมสถานที่จอดรถเลย ครับ <coughs> ครับสถานที่จอดรถครับ รถมาสองคันน้ำกันครับมื้อนี้
มาเถอะพี่มากินไม่กินไม่กินไม่กินอันตำอันนี้ไหม
ตำอย่างน้อมันจะแซ่บแต่
กินแกงอันเฮ็ดอิ่มแล้วก็กินตำมะม่วง
ขึ้นไปอีกบางหันได้สองดอก
เก่งจ้ะ
มันบ่อยู่ไกล คนย่างไก่
โอ้แสดงว่ายังอุดมสมบูรณ์กันนี่เห็นอม
คนย่างไก่
เห็นอม
ที่ครับซุ้มหนึ่งครับเก็บมาแล้วครับอยู่ในกระตาครับ
โอ้ย
ได้แกงไงครับในกระตาครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ตี
อยู่ในกระตาครับแกงมันไงเลย
เฮ็ดผู้ไอ้แง้วตี
ปลาปูเหล็ก
หลายครับเห็ดครับ เต็มกระยังเลยครับ
อันสูงสูงนี่เด็กขึ้นเทิงนี่เด้
เพิ่นว่าอยู่ ผู้
มันเป็นหอมหลุด
บักแง้วก็มีครับใกล้ๆกันนี่เป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่
แต่นั่นเด็กติด
ภูผาเขาใหญ่ภูเขาใหญ่ภูผา
หา
อุทยานภูผาเหล็ก ภูผาเหล็ก
ป่าไม้มันเป็นเขตภูผาเหล็ก
ภูผาเหล็ก
มันคล้ายๆกัน คล้ายๆกันว่า
ครอบคลุม แต่หน่วยนี่ขึ้นที่บ่ได้เด้ ขึ้นที่บ่ได้
ครับฟังนายพรานผู้เพิ่นพานำเที่ยวเพิ่นได้เห็ดหลาย
เป็นสายไผสายมัน
พระเจ้า อันรักษาหน่วยพี่
ซุ่มลุงลับ อันเขตผาเหล็กขึ้นไปนี่ กะ หน่วยใหญ่อยู่อีหยังก็ล่ะ คันสิเฮ็ดหยังสิจกน้องจกหยังอันวัดน้ำพุน้ำเขาต้องไปขอพี่
ครับมาการซุมื้อแม่นบ่ครับนี่มาการเห็ดได้ซุมื้อแม่นบ่ครับนี่
ได้อยู่ครับ
โอ้ได้ซุมื้อเพิ่นว่าได้ซุมื้อ
มันพอได้กินอยู่ดอก
ออกเห็ดออกแต่เห็ดออกมานี่ได้เพราะอาทิตย์แล้วบ่ครับคือเป็นเดือนแล้ว
หอยมัน อยากว่าเป็นเดือนละเด้
โอ้เป็นเดือนแล้วซั่นเพิ่นว่าเห็ดออก เดี๋ยวมาทางพี่ฝนก็ตกตลอดเนาะฝนดี
มันฝนตกดี
ฝนดีทางเพิ่น
นี่เด็กกับหมู่บ้านนี่ก็ตกนี่
เพราะว่าผม ก้าน
น้ำยังไหลอยู่
สี่คืนแล้วก้านเตรียม
พ่น การ
ให้ลูกงั้นนะ
สี่คืนว่าซั่น
อีปูเอ็น
เพิ่นการไปหนึ่งไว้
มือละกระตาอยู่กระตานี่ละ
อีปูเอ็นนี่ก็บ่ได้ว่าแล้วอี
ได้กระยังแต่ละกระยังแต่ละคืนว่าซั่น
เมื่อคืนนี่ก็ได้ กระยังนี่
มื้อนี้ก็ได้เพิ่นล่ะครับเป็นนายพรานพานำหน้าครับมื้อนี้ครับ ถ้าแม่นนายพรานบ่มีก็ติคือติหลง
เจ้าทิน แล้ว
เจ้าถิ่นว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า
บ่เห็นทางไปแล้ว
ตอนนี้ก็ยังอยากหลงอยู่ครับ
ย่านเจ้าเอิ้นว่าสิขึ้นเบิ่งป่าก่ออยู่ถึงพุ่นย่านเอิ้นหา
อาจารย์เล็กยังท่านได้ลงมาอยู่หลงป่าไปแก่ได้หมู่ครับ
อาจารย์น้อยไป
อาจารย์น้อยมาสันเขาก่อนเลยเอิ้นอาจารย์เล็กก็ยังบ่เห็นลงมาอยู่โทรหากันก็บ่ติดครับ
ถึงสั่นเลยว่าไง
กะโลงงัว
เมื่อคืนนี่ผมก็ไปเอาพุ่น
กะโลง
เพราะว่าเลาะนี่บ่ได้ มีแต่ไฟคน
เออมีแต่คนมาไต่ครับ
ซ้ำอยู่บ้าน <laughs> ยามเมื่อคืนน่ะ
ว่าเป็นไต่แมงกอกคือตั้งทางป่าอ้อยที่ว่าไต่แมงกอกกันละที่
ว่า
<laughs> ทางแมงไต่แมงกอกก็คัก
งูเหลี่ยมงูหลามก็ยังยั่งอยู่เด้นี่
อ๋องูเหลี่ยมงูหลามก็ยังหลายสันมากำคืนก็อันตรายอยู่ครับคันบ่ลึงป่าก็
ตั้งแต่
บ่เป็นตามาครับป่าหกครับ
บ้านเฮาแถวป่ายานางนั่นก็ยังมีเนาะ ใส่
ครับ
ด่านใหญ่ด่านของเฮา
หกหกเค้กๆนั่นย่านแต่มังอ่าง
ย่านเต็มบักหางว่าซั่นเพิ่นว่าผู้บ่เคยมา
ย่าน
เฮามาเฮาก็อาศัยเจ้าถิ่นเพิ่น
หางมันนั่นนะ
เออ
ว่าไง
เขาก็หา
ครับ
มันเด็ดหางคือจัง
เมื่อนี้ก็ได้สอบถามซุ่ม
มัน
พ่อใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นฮู้ทาง
ไว้
เคยมาแต่เป็นบ่าว